สวัสดีครับนิสิตที่เรียนวิชาฟิสิกส์มูลฐานทุกคนครับมาดูวงจรไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ ตอนนี้เรามีความรู้และทบทวนสักหน่อยนะครับก่อนจะเริ่มเรามีความรู้เรื่องตัวต้านทานละสัญลักษณ์เป็นแบบนี้นะครับตัว R ซึ่ง R เนี่ยสามารถหาได้ด้วย rho L ส่วน A A คือพื้นที่หน้าตัด L คือความยาว ตัว rho นี่คือสภาพต้านทานนะครับ เรามีตัวเก็บประจุสัญลักษณ์เป็นแบบนี้ก็คือตัว C นะครับ C ตัวนี้ก็คือ Q ส่วน V นั่นเองนะครับ หน่วยเป็นฟารัดนะครับตัวนี้ อันนี้หน่วยเป็นโอห์ม โอห์มสัญลักษณ์เป็นแบบนี้ ฟารัดก็ ไมโครฟารัดใช้ตัว F นะครับเนี่ยไมโครเป็นอย่างนี้แล้วแต่หน่วยฟารัดก็คือตัว F อันนี้เรามีอุปกรณ์เหล่านั้นแล้วเวลาเราจะเอาไปใช้นะครับมันจะมาต่อกันยังไงองค์ประกอบของ วงจรไฟฟ้า วงจรไฟฟ้านี่มี2แบบแบบแรกคือวงจรไฟฟ้ากระแสตรง ไฟฟ้าวิ่งทางเดียวนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือวงจรไฟฟ้ากระแสสลับ ไฟฟ้ากระแสตรงกับไฟฟ้ากระแสสลับก็จะต่างกันนะครับ สมมติอาจารย์พอดกราฟเนาะ อาจารย์พอดกราฟนะครับ ไฟฟ้ากระแสตรงเนี่ยถ้าพอดระหว่าง V กับเวลานะ V คือความต่างศักย์หรือแรงดันไฟฟ้าเนี่ยนะครับ กราฟก็จะเป็นเส้นตรงแบบนี้เลย ข้างบนไป คือให้แรงดันไฟฟ้าที่คงที่ ต่อเนื่องไปแบบนี้แต่ถ้าเป็นไฟฟ้ากระแสสลับไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เป็นบวกบ้างเป็นลบบ้างสลับกันไปสลับกันมาคือไฟฟ้าวิ่งกลับไปกลับมาเพราะฉะนั้นเวลาเราไปต่อวงจรไฟฟ้ากระแสตรงเนี่ยต้องขั้วบวกขั้วลบต้องชัดนะครับขั้วบวกขั้วลบต้องชัด ส่วนเวลาไปต่อไฟฟ้ากระแสสลับที่ใช้ในตามบ้านเรือนเนี่ย ขั้วมันไม่สำคัญแต่ตอนสายไฟมันมีสายมันมีไฟนะอีกสายหนึ่งไม่มีไฟ เข้าใจนะไม่ใช่ว่าสายไหน ก็ได้นะครับเวลาไปต่อไฟในบ้านเนี่ยสายหนึ่งมีไฟสายหนึ่งไม่มีไฟ แต่ว่าเวลาต่อครบวงจรแล้วเนี่ยไฟมันจะวิ่งกลับไปกลับมาแบบนี้ นะครับเป็นวงจรไฟฟ้ากระแสสลับ ในฟิสิกส์มูลฐานเนี่ยเราก็เรียน basic เบื้องต้นเอาเฉพาะส่วนที่มันเป็น concept สำคัญ เราจะเรียนเฉพาะ DC นะครับ ถ้าเข้าใจ DC แล้วเนี่ย AC ก็จะเข้าใจได้ไม่ยากนะครับแต่ก็จะยากขึ้นหน่อยเพราะว่า แหล่งกำเนิดของ DC กับ AC มันไม่เหมือนกันนะครับแหล่งกำเนิดไฟฟ้า ในวงจรไฟฟ้ากระแสตรงเนี่ยมันต้องมีองค์ประกอบสำคัญอันแรกก็คือแหล่งกำเนิดไฟฟ้า นะ แหล่งให้พลังงานไฟฟ้านั่นแหละความหมายของอาจารย์แหล่งกำเนิดไฟฟ้า แล้วถ้าเอาแหล่งกำเนิดไฟฟ้ามาต่อแบบนี้เลยนะ สายไฟต่อเข้าขั้วบวกเข้าขั้วลบแบบนี้ช็อตนะครับ เนี่ยไม่มีความต้านทานเลย ช็อตนะครับ spark ถ้าเป็นแบตเตอรี่รถยนต์ก็ spark ตั้มเลย นะครับเพราะทุกครั้งที่ไปต่อวงจรเนี่ยเราจะมี load นะครับ load อาจารย์เขียนว่า load นะครับ โหลดนี่เป็นอะไรได้บ้าง ก็อาจจะเป็นตัวต้านทาน อาจจะเป็นตัว C หรืออาจจะเป็นชุดของตัวต้านทานแล้วแต่มากมาย อาจจะเป็นตัว L อันนี้เรายังไม่ได้เรียนใช่ไหม ตัว L อาจจะเคยเรียนมาแล้วก็เรียกว่าตัวเหนี่ยวนำต่อเข้าไปแล้วแต่ นะครับ สรุปก็คือว่ามีต้องโหลดแล้วก็มี ไอตัวแหล่งกำเนิดไฟฟ้า แล้วก็โดยทั่วไปเนี่ยเวลาเราต่อนะครับ ในไฟฟ้าในบ้านในอะไรแล้วแต่มันจะมีตัวสวิตช์สัญลักษณ์เป็นแบบนี้สวิตช์ ถ้าเปิดแบบนี้ก็คือเปิดสวิตช์คำว่าเปิดสวิตช์นี่ความหมายในชีวิตประจำวันของเราหมายถึงครบวงจรนะนี่คือเปิดสวิตช์ นะครับปิดสวิตช์นี่คือ เปิดเนี่ยไม่ครบวงจรปิดสวิตช์ เปิดสวิตช์คืออย่างนี้ปิดสวิตช์คืออย่างนี้โอเคเข้าใจตรงกันนะครับสมมติว่าเราปิด เราต่อสวิตช์เรียบร้อยปั๊บไฟก็วิ่งเข้าหลอดเข้าโหลดอาจจะเป็นตัว หลอดไฟหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ไฟก็จะติดนะครับมีกระแสไฟฟ้าไหล อย่างที่อาจารย์บอกเมื่อกี้เรากำลังพูดถึงไฟฟ้ากระแสตรงกระแสก็จะไหลทางเดียวครับ ถ้าเป็นแหล่งกำเนิดไฟฟ้ากระแสสลับ ไฟฟ้าก็จะไหลมาทางนี้วนหนึ่งครึ่งลูปอีกครึ่งลูปวนกลับไปกลับมากลับไปกลับมานะครับกระแสไฟฟ้า ในระดับนี้ที่เราเรียนเนี่ยความสิ่งที่ต้องการที่อาจารย์ต้องการก็คือให้เราสามารถคำนวณหา กระแสไฟฟ้า I เนี่ยให้ได้ นะครับ หากระแสไฟฟ้า I ให้ได้หายังไง I เนี่ย นะครับโดยที่ สิ่งที่เรามีก็คือค่าแรงดันไฟฟ้าก็คือค่า V หรือบางทีก็เขียนเป็น E อย่างนี้นะครับแรงดันไฟฟ้าหน่วยเป็นโวลต์ อย่างเช่นถ่าน ไฟฉายก้อนหนึ่งก็จะมีความแรงดันไฟฟ้าอยู่ที่ 1.5 โวลต์อย่างนี้เป็นต้น ถ้าเอามาต่อ อนุกรมกันแบบนี้ เนี่ย 1.5 1.5 ก็กลายเป็น 3 โวลต์อย่างนี้เป็นต้น นะครับ โอเคนี่คือเซลล์ไฟฟ้ามาต่อกัน นะครับ หรือจะเป็นหม้อแปลงไฟฟ้าหม้อแปลงมีปุ่มหมุนๆเนี่ยต่อไฟ220 โวลต์เข้ามาปั๊บ220 โวลต์เนี่ยเป็นไฟกระแสสลับแต่พอหม้อแปลงปั๊บมันก็แปลงมาเป็นไฟ2สายใช่ไหม สายบวกสายลบ อันนี้ก็มี9โวลต์บ้างแล้วแต่มันจะปรับค่าได้9โวลต์6โวลต์12โวลต์ก็ปรับไปตั้งแต่0แล้วครับจนถึง24โวลต์แล้วแต่สเปคของเครื่อง อันนี้ก็คือแหล่งกำเนิดที่เป็นไปได้นะครับอาจจะเป็นถ่าน ไฟฉายหรือเป็นแบตเตอรี่เป็นหม้อแปลงไฟฟ้าอะไรก็แล้วแต่แหล่งกำเนิดตัวนี้ เพราะวิธีที่จะแทนตัวนี้ได้ง่ายกว่านี้ง่ายกว่าการเขียนตัวอักษรแบบนี้ก็คือ ถ้าเป็นแหล่งไฟฟ้ากระแสตรงเขาใช้สัญลักษณ์นี้ครับ นี่ อันนี้บวกอันนี้ลบโดยปกติเขาก็จะไม่เขียนบวกลบนะใช้เป็นสัญลักษณ์อันนึงสั้นอันนึงยาวแบบนี้ ไอตัวยาวนี่คือขั้วบวกอันนี้คือขั้วลบ และถ้ามีหลายๆเซลล์อย่างเช่นแบตเตอรี่ รถยนต์เนี่ยมีหลายๆเซลล์ต่ออนุกรมกันเขาจะเขียนอย่างนี้ครับ นี่ก็คือแหล่งกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรงนี่คือตัวหนึ่งที่ต้องมีโอเค ส่วนแหล่งกำเนิดไฟฟ้ากระแสสลับก็ใช้สัญลักษณ์นี่ อย่างนี้ ครับแหล่งกำเนิดไฟฟ้ากระแสสลับ ตัวต่อไปคือโหลดอย่างที่อาจารย์บอกอันนี้ว่าไปแล้วเป็นตัวต้านทานบ้างอย่างหลอดไฟนี่ก็ถือว่ามีตัวต้านทานมีความต้านทานนะครับ พวกเรารู้ใช่ไหม กรณีหลอดไฟอย่างเช่น หลอดไฟที่โทมัสเอลวาเอดิสันเนี่ย ท่านค้นพบเนี่ย ไส้เนี่ยทำจากทังสเตนมีความต้านทาน นะครับแล้วก็มีจุดหลอมเหลวสูงอันนี้ก็ครอบไว้ด้วยหลอดแก้ว เวลากระแสไฟฟ้าไหลเข้าไป กระแสไฟฟ้าก็จะไหลไปอย่างนี้มันมีความต้านทานก็เลยทำให้มันร้อนนะครับร้อนก็เปล่งแสงออกมา กลายเป็นแสงสว่างแต่เนื่องจากว่าจุดหลอมเหลวเขาสูงทังสเตนเนี่ย ไล่ไส้หลอดก็เลยไม่ขาดอันนี้คือหลอดไส้ทั่วไปนะครับแต่ตอนนี้เลิกใช้กันหมดแล้ว เขาเปลี่ยนมาเป็นหลอด LED แล้วแต่หลักการก็คล้ายๆกันครับปล่อยไฟเข้าไปก็ทำให้เกิดแสงสว่างออกมา อันเนี้ยที่อาจารย์ว่าเป็นโหลดเนี่ยไอ้ลักษณะแบบเนี้ยก็คือตัวต้านทานตัวหนึ่งความหมายของเขา แต่เดี๋ยวจะสับสนนะไอ้ตัวต้านทานเองเนี่ยก็มีตัวต้านทานต่างหากนะครับตัวต้านทานนี่มีค่าสีมีค่าอ่านในวงจรอิเล็กทรอนิกส์ก็จะมีตัวต้านทานแบบนี้เอาบอกว่าเป็นหลอดไฟก็คือหลอดไฟก็แล้วกันเรียกว่าเป็นโหลดก็แล้วกันนะครับโหลด นะอุปกรณ์แบบนั้น เวลามาต่อคราวนี้ก็สามารถต่อได้2แบบนะครับ ต่อเข้ากับแหล่งกำเนิดไฟฟ้าเนี่ย ต่อแบบแรกอาจารย์จะเริ่มจากการต่อตัวต้านทานกันแล้วกันนะครับมีแหล่งกำเนิดไฟฟ้าแบบนี้ นะครับ ต่อแบบแรกก็คือ ต่อ สองตัวเข้าแบบนี้มีตัว R1 กับ R2 ต่อแบบนี้ต่อแบบนี้เขาเรียกว่าต่ออนุกรม นะต่ออนุกรม อนุกรม เราเรียนไปแล้ว วิธีการต่อแบบนี้เวลาเราจะมาคำนวณ เราต้องรวมตัวต้านทานก่อน รวมให้เป็นแบบไหน รวมเสร็จปุ๊บมันก็จะกลายไปเป็นแบบนี้ครับ เป็นตัวต้านทานรวมใช่ไหม R รวมซึ่ง R รวมเนี่ยก็คือ R1 บวก R2 ลักษณะแบบนี้ เมื่อรู้ R แล้ว V ให้มานะครับโดยปกติก็จะให้ V มาเพราะ V เป็นหม้อแปลงเป็นอะไรที่เราจัดการปรับค่าได้ ตั้งค่าได้ V มา เรามีความรู้อะไรที่จะสามารถมาคำนวณหา I ได้คราวนี้ I วิ่ง กระแสไฟฟ้ามันวิ่งอย่างนี้ไหม วิ่งจากบวกนะครับมาทางลบนะครับไม่ใช่วิ่งสวนทางในแบตเตอรี่นะครับวิ่งมาทางนี้ เนี่ยกระแสไฟฟ้า I วิ่ง ความรู้ที่เรามีก็คือในทุกตัว ในทุกคล่อม ตรงไหนก็แล้วแต่ในวงจรหรือในคล่อมในตัวต้านทานอะไรก็แล้วแต่เนี่ย I ที่วิ่งผ่านเขา จะ มีความสัมพันธ์กับ ค่าความต่างศักย์ตกคล่อม อันนี้ V เวลาอยากจะรู้ V เราจะเอาโวลต์มิเตอร์ไปวัดวิธีการวัดก็คือไปวัดตั้งแบบนี้เอาไปจี้ตรงเนี้ยระหว่างขั้วโดยที่วงจรยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ หรือถ้าอยากจะรู้กระแสวิธีการวัดกระแสนี่เขาจะตัดสายไฟออก จากนั้นก็เอา แอมมิเตอร์ไปวางดักมันเลยดักรูเหมือนวางไซ เอาไซไปดักเอาปลาซิวเคยทำไหมดักกุ้งดักอะไรดักทางน้ำไว้เลยนะครับ เวลากระแสวิ่งผ่านเราก็จะรู้ว่า I มันเท่าไหร่ เพราะอันนี้ก็คือวัด I ได้ I เรารู้ I นะอันนี้เขาเรียกแอมมิเตอร์ อันนี้ความรู้ที่มีก็คือว่าในทุกตัว ในทุกอุปกรณ์เนี่ย V จะเท่ากับ IR ตามกฎของโอห์มที่อาจารย์สอนเราไปแล้ว V เท่ากับ IR กรณีอย่างนี้เราไปคร่อม R เขาก็มักนิยมเรียกว่า VR นะครับ VR นะ ตรงเนี้ยแต่พวกเราสังเกตไหมว่า ไอ้จุดเนี้ย กับจุดเนี้ย มันเป็นสายไฟต่อกันเลย มันไม่มีความต้านทานเลยแสดงว่ามันเป็นจุดเดียวกันครับ เช่นเดียวกันจุดนี้กับจุดนี้ก็มีสายไฟต่อกันเลย โดยปกติแล้วแอมมิเตอร์มันจะไม่มีความต้านทานนะครับเนี่ยไม่มีความต้านทานนะครับ ไหลมาเนี่ยเห็นไหม นั่นก็หมายว่าจุดนี้กับจุดนี้ก็จุดเดียวกันเพราะฉะนั้น VR ก็คืออันเดียวกับ V นี่เอง โอเค VR กับ V ก็อันเดียวกันเพราะฉะนั้น อาจารย์ก็จะได้ V เท่ากับ IR นั่นเอง นะครับ หรือ I ก็จะเท่ากับ V ส่วน R เนี่ยเราก็สามารถคำนวณได้ นะครับ อันนี้คือแบบแรกนะครับ แบบที่2แบบอนุกรมนะครับแบบอนุกรม เวลามาต่ออนุกรมเอ้ยขอโทษแบบขนานเมื่อกี้ต่ออนุกรมอันนี้แบบขนานเอามาต่อกันแบบนี้ ต่อเข้ากับแบตเตอรี่ อันนี้ R1 อันนี้ R2 เราก็ต้องทำเหมือนเดิมทำยังไงก็รวมตัวต้านทานนี้เข้ามา ก็กลายมาเป็นไอ้แบบนี้ เห็นไหม แล้วก็นี่ก็เป็น R รวมอันนี้เราเรียนไปแล้ว R รวมก็คือ1ส่วน R รวมเท่ากับ1ส่วน R1 บวก1ส่วน R2 อันนี้คือตัวต้านทาน2ตัวนะครับถ้ามี3ตัวก็ต้องบวกกันต่อไปลักษณะแบบนี้ แล้วจากนั้นเราค่อยคำนวณ V เท่ากับ IR โอเค นะครับ ชีวิตมันไม่ได้ง่ายแบบนี้เสมอไปครับบางทีมันก็มีทั้ง2แบบครับ มีเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นความสามารถที่เราต้องมีก็คือเราต้อง รวมตัวต้านทานให้เป็นนะครับ แต่ละตัวรวมยังไง เนี่ย อย่างเงี้ย รวมต้องรวมให้เป็นนะครับ เราถึงจะกลับมาคำนวณ V เท่ากับ IR ได้ แล้วก็ลักษณะของกระแส I ถ้าเป็นต่อแบบขนานเนี่ย มันจะยากตรงนิดนึงตรงที่ว่า เอ๊ะ ตรงนี้ V ให้มาถูกไหม แล้วตอนถามเนี่ยดันไปถาม I ที่วิ่งผ่านในตัวนี้ ถาม I 1 หรือบางทีก็ถาม I 2 กรณีแบบนี้ เราคำนวณแบบนี้เราคำนวณได้ I ใช่ไหม I ในลักษณะแบบนี้ I เหมือนกระแสน้ำนะครับ I วิ่งไปปุ๊บมันแยกออกเป็น2ทาง น้ำมันไป2สายอ่ะ เพราะฉะนั้น ทุกจุดร่วมใดๆ I ก็จะเป็น เหมือนน้ำอ่ะ I ก็เท่ากับ I 1บวก I 2ถูกไหม อันนี้ก็คือความ รู้อีกอันหนึ่ง แต่ว่าถ้าเกิด เขาถามหา I 1วิธีที่เราต้องทำก็คือยังไงครับ เราต้องเอาโวลต์มิเตอร์ไปวัดคร่อม VR 1เห็นไหมจากนั้นก็เหมือนกับว่าเราเอาแอมมิเตอร์ไปต่อปุ๊บ วัดเช็ค I 1นั่นก็หมายความว่าเราต้อง VR 1เท่ากับ I 1 R 1นั่นเอง เราต้องหามา2ตัวถึงจะรู้ เราต้องรู้ VR 1เราต้องรู้ R 1ต้องไปหาวิธีหามา เราถึงจะสามารถคำนวณหา I 1เท่ากับ VR 1ส่วน R 1ได้ เข้าใจไหมครับ ทุกจุดร่วมใดๆแหละ เนี่ยจุดนี้ก็ใช่เหมือนกันครับ จุดนี้ก็คือ I 1วิ่งมา I 1ก็เข้านี่เห็นไหมกระแสไม่หายมีเส้นเดียว อันนี้ก็เป็น I 2เห็นไหมอันนี้ก็ออกมาเป็น I ก็สมการเดียวกัน นะครับ อันนี้ก็คือวงจร ไฟฟ้ากระแสตรง อย่างง่ายนะครับ วงจรไฟฟ้ากระแสตรงอย่างง่าย ถ้าไม่ใช่ตัวต้านทานล่ะ เอาไปต่อตัวอื่นเราทำเป็นไหม เราก็ทำเอาความรู้ที่เราเรียนมาแหละครับ ตัว C ไหมตัว C C เท่ากับ Q ส่วน V เนี่ย V คือสมมติต่อ V ตรงนี้ไปเข้าไปปั๊บ ต่อ V เข้าไปถามว่า Q เท่ากับเท่าไหร่ ถ้าให้ C มา แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันซับซ้อน เช่น C มีหลายตัวต่อกัน เราก็ต้องบวก C ก่อน นะ บวก C ให้เรียบร้อยอ่ะ C 1 C 2 C 3บวกให้เรียบร้อยก่อนมา แล้วก็เข้ามาคำนวณ เนี่ยไม่ใช่กฎของโอห์มแล้วครับเนี่ย แต่ละคอม C มันก็คือ C เท่ากับ Q ส่วน V โอเคไหม V เท่ากับ Q ส่วน C นั่นเองนะครับ โดยที่ C ก็เป็นค่าที่ให้มา หรือเขาอาจจะให้คำนวณหาอย่างนี้เป็นต้นนะครับ คลิปนี้อาจารย์ลาไปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ